ครับก็เป็นการมาเยี่ยมหน่วยเลือกตั้งนะครับหน่วยเลือกตั้งที่หกหมู่ที่หก ตำบลส้มป่อยนะครับเป็นหน่วยเลือกตั้ง สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลส้มป่อยแล้วก็นายกองค์การบริหารส่วนตำบลส้มป่อยนะครับ ค่อนข้างจะทุลักทุเลอยู่นะครับเป็นหน่วยที่ตั้งอยู่กลางทุ่งนะครับ กลางทุ่งนะครับนี่ทุ่งทุ่งนาเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยนะครับ นะที่น่าอยู่มากนะครับน่าอยู่มาก อ่าครับก็เป็นอ่าหน่วยครับก็มี อ่าคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งนะฮะ แล้วก็มีอสมที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ ในการคัดกรองนะครับนะแล้วมีรถบริการน้ำยังไม่มีน้ำนะครับ รถบริการน้ำของ ลุงบุญศรีสิงหารโทนะครับอสม หมู่หกนะครับนี่ก็มีการต่อไฟพิเศษจาก สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอโนนดินแดงนะครับ
โอนหนีจากบ้านนะ บ่อยอยู่ในบ้าน
สมาชิกทำงานด้วยความสนุกสนานนะครับ